สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มิ้นก็จะมาทำอาหารสำหรับงานเลี้ยงของคนนอร์เวย์ให้ดูกันนะคะ บางที่เขาก็เป็นอย่างอื่นแต่ที่นี่เขาจะส่วนมากเขาก็จะมาสั่งที่เป็นขนมปังอะค่ะหน้ากุ้งหน้าอะไรแต่เป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้เราจะเราจะทำให้ดูสองอย่างเนาะเพราะว่าวันนี้เขาสั่งวันนี้เขาสั่งสามอย่าง แต่ว่าเราทำให้ดู กัน อันนี้ก็จะเป็นขนมปังก็คือเราก็ผ่าครึ่งนะคะทาเนยให้เรียบร้อยแล้วก็มีผักสลัดผักสลัดที่เราจะเอามาใช้ เราก็จะแปะมันลงไป อันนี้จะเป็นหน้าขนมปังหน้ากุ้ง มีมายองเนส แล้วก็กุ้งตัวเล็กๆ อันนี้คือกุ้งตัวเล็กๆที่ซื้อมา จากร้าน บุติกทั่วไปเนาะ ก็ ค่ะ เอามาโรยเลย แล้วก็ใส่มายองเนสเพิ่มอีก นิดนึง นี่ก็จะมีแตง แล้วก็พริกเอ่อพริกหวาน มีมะนาว แล้วก็ผักพาซีละ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอย่างเนาะก็ นะคะก็จะเป็น สำหรับงานงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือว่าพบปะ คน ส่วนมากก็จะเป็น งานศพเขาก็จะสั่งกันนะพวกนี้เพราะว่ามันจะเป็นอาหารที่แบบว่าหยิบกินได้เลยง่ายๆ อันนี้ก็จะ อันนี้เป็นไข่ไข่ไข่คน ที่ทำไว้แล้ว ไข่คนนะคะแล้วก็มี ปลาไซมอนลมควัน ปลาไซมอนลมควัน อันนี้ใส่มะนาว แล้วก็แตงกวา แตงกวาก็ปาดไว้ ผัก เสร็จแล้วค่ะที่นี่เรียก snitter snitter ก็คือเป็นขนมปังชิ้น อ่าเล็กๆเอาไว้สำหรับงานเลี้ยง ก็จะมีหลายประเภทหลายอย่างเนาะวันนี้ทำให้ดูกันสองอย่างค่ะอาหารของนอร์เวย์ที่เขาใช้ในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทั่วไป ส่วนมากแต่ว่ามันก็จะมีหลายประเภทอะคืออันนี้ก็คือหนึ่งประเภทที่เขานิยมกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับรับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากทิ้งไว้ได้นะคะเพราะว่า ตอบทุกคำตอบค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ก็เป็นอันที่ทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมีหน้าเนื้อ หน้าเนื้อแล้วก็หน้าไข่คนปลาแซลมอนเนาะอันนี้มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเอาเข้าตู้แช่ไปแล้วค่ะแล้วก็มีหน้ากุ้งหน้าเนื้ออีกหนึ่งถาดวันนี้ทำไม่เยอะค่ะทำแค่สองถาด ก็ไม่ได้เยอะมาก สำหรับงานสังสรรค์เล็กๆน้อยๆของคนที่นี่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะกด subscribe แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ